This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by อนันต์ ณัฐรังสี สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับธุรกิจติดปีก by อนันต์ ณัฐรังสีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆนักธุรกิจทุกคนนะครับ ผ่านทางพอดแคสต์นะครับ ผ่านทาง YouTube นะครับ หรือว่าทางเพจต่างๆนะครับ ก็วันนี้ผมมาชวนคิดถึงคนจีนกันครับ ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนคงคิดถึงคนจีนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาหายไปครับ เขาหายไปจากบ้านเราเลยครับ คนจีนนะครับ ปัจจุบันเองปิดประเทศไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าสาเหตุหลักๆที่เขาปิดประเทศนะครับ มาจากอะไรนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าวันนี้ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับ ก็กระทบเป็นวงกว้างนะครับ กับไม่ว่าจะเป็นคนจีนเองนะครับ หรือว่าธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับ การเดินทางการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ มันก็มีผลกระทบค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าวันนี้คนจีนนะครับ ในประเทศ ของเขาเนี่ยมีคนอยู่ประมาณ 1,400 ล้านคนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคนบนโลกใบนี้ประมาณ 7,000 กว่าล้านคนเนาะ ถ้าเราจับเอา 1,400 ล้านคนมาหารกับ 7,000 เนี่ย เราจะเห็นว่าเป็นคนกว่า 20% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คอนซูมของโลกเนี่ยประมาณ 20% หายไปจากโลกนี้ครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละครับ เวลาที่ ปริมาณ 20% เนี่ยหายไปจากโลกเนี่ยมันกระทบแน่ๆครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาชวนคุยมาชวนคิดว่าวันนี้คนจีนหายไปเนี่ยมันกระทบอะไรกับใครบ้าง ผมว่าวันนี้ มันมีไอ้คำว่าผลกระทบเนี่ยมันคงมีทั้งในแง่บวก แล้วก็มีผลกระทบในแง่ลบเช่นเดียวกันครับ วันนี้หลายๆคนในแง่ลบเนาะผมว่ามันน่าจะกระทบค่อนข้างจะเยอะ ตัวผมเองเนี่ย สังเกตดูนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่มีคนจีนนะครับ ที่มีคนจีนเดินอยู่ ปัจจุบันเองเนี่ยแทบจะร้างไปเลยเนาะผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ตลาดรถไฟเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เวลาเราขับรถผ่านเอสพนาดเนี่ย รถมันจะติดมาก เพราะว่าคนเนี่ยเดินคนจีนเนี่ยรถบริษัททัวร์เนี่ยเอาคนจีนมา drop ทิ้งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันมีการซื้อการจับจ่ายการใช้สอย ไม่ว่าจะเรียกรถเข้าเรียกรถมาเรียกรถไปตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งรวมของคนจีนเลย แต่วันนี้เวลาที่เกิดขึ้นผลกระทบเกิดขึ้นเนี่ยคนจีนเนี่ยถ้าวันนี้ใครอยากจะหาของกินแถวตลาดรถไฟนะครับ คุณลองไปดูได้เลยครับว่า ทุกวันนี้เดินได้โล่งมากๆครับ หรือแม้กระทั่งพัทยาเองนะครับที่คนจีนเองเนี่ยเวลาที่มาเมืองไทยเนี่ย สิ่งที่จุดที่เขาจะต้องเข้าไปเช็คอินนะครับคือพัทยา ซึ่งวันนี้ตลาดพัทยาเนี่ยเงียบเหงามากๆนะครับ เงียบเหงามากๆ เพราะว่าวันนี้เขาไม่มาแล้วครับเขาไม่มาแล้วเขาหายไปเลยนะครับ สิ่งที่มันกระทบเนี่ยมันไม่ได้กระทบเฉพาะในประเทศเนาะอย่างพวกสายการบินต่างๆนะครับพวกสายการบินต่างๆผมว่าแน่นอนแหละเวลาที่มันมีผลกระทบอย่างเงี้ยไม่ว่าเรื่องไวรัสการกักกันโรคกักกันต่างๆเนี่ยสายการบินหลายๆสายการบินเนี่ยถึงขั้นยกเลิกเที่ยวบินนะครับซึ่งมันส่งผลกระทบมากับ บริษัทที่เป็นบริษัททัวร์นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นหลายๆธุรกิจที่เป็นธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยบางคนที่สายป่านไม่ยาวเนาะสายป่านไม่ยาวเนี่ย ไม่มีเงินจ่ายค่าแรงลูกน้องนะครับบางคนทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจโรงแรมนะครับ fixed cost ต่างๆที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นค่าแม่บ้าน ค่า front ค่า ดูแลบำรุงรักษาอาคารสถานที่เนี่ย ค่าใช้จ่ายพวกนี้มันยังมีอยู่ต่ออย่างต่อเนื่องแต่ว่ารายรับที่เข้ามามันหายไปเลยนะครับผมก็เห็นใจนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ได้เข้าไปสอนหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็พอร์ตใหญ่ๆของเขากลายเป็นพอร์ตของจีนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอเขาหายไปเนี่ยครับแน่นอนแหละครับเราต้องคิดถึงเขาเพราะว่ารายได้มหาศาลที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมมองว่านอกจากธุรกิจท่องเที่ยวที่ยังกระทบแบบ การนำเข้าและส่งออกเนี่ยในช่วงนี้ผมว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากเนาะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่น การส่งออก ทุเรียน หลายคนเนี่ยบอกว่าช่วงนี้ในทุกๆปีเนี่ยเวลาอยากกินทุเรียนเนี่ยทุเรียนจะแพงครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่น่าค่อนข้างจะไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจแต่ผมว่ามันน่าจะเสียใจอะนะก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยพอจีนเขาปิดประเทศเนี่ยมันทำให้การส่งออกทุเรียนไปที่เมืองจีนเนี่ยผมว่ามันส่งผลกระทบมากๆและ สิ่งที่มันส่งผลกระทบกลับมาเนี่ยมันกลายเป็นว่า ทุเรียนล้นตลาดครับ แน่นอนแหละปีนี้ผมมองว่าถ้าวิเคราะห์แล้วเนี่ยราคาพืชผลต่างๆผลไม้ต่างๆที่เคยขายกลับไปที่จีนนะครับราคาตกและราคาร่วงแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันส่งผลกระทบเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจ ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับสิ่งที่มันส่งผลกระทบมันกลับไปเป็นวงกว้างภาคเกษตรเนาะ หรือแม้กระทั่งภาคอุตสาหกรรมก็ตามนะครับภาคอุตสาหกรรมก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเริ่มมีผลกระทบ เข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทเนี่ยที่ใช้ raw material หรือวัตถุดิบที่มาจากเมืองจีนครับตอนนี้ ทางประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้ปิดเฉพาะในส่วนของตัวประเทศเขาเองนะครับ การออกจากบ้านการไปโรงงานหรือแม้กระทั่ง โรงงานที่มันมีการที่เป็นการชุมนุมคนต่างๆนี่ครับหลายโรงงานเนี่ยได้ออฟไปนะครับเวลาที่หลายๆโรงงานเนี่ยที่ออฟออกไปเนี่ยมันทำให้ วัตถุดิบที่เป็น raw material ที่ออกมาจากจีนหลายๆที่เนี่ยมันส่งผลกระทบทำให้คนที่จะผลิตสินค้าที่จะต้องใช้วัตถุดิบจากประเทศจีนเนี่ยมันไม่มีเลยอ่ะ พอมันไม่มีเนี่ยมันทำให้ คนทั่วโลกยัง consume หรือว่ายังต้องการการบริโภคหรือต้องการอุปโภคในตัวผลิตภัณฑ์อยู่แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่า หลายๆองค์กรเนี่ยมันไม่มีวัตถุดิบเข้ามาผลิตนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ ถ้าวันนี้เนี่ย มันเกิดผลกระทบแล้วไม่ยอมหยุดนะครับไม่ยอมหยุดเนี่ยมันจะกลับมาสู่วิกฤตเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะเอฟเฟกต์เยอะๆบริษัทที่เป็นบริษัททัวร์บริษัทที่เป็นโรงแรมจะล้มนะครับแล้วก็คนที่ส่งออกต่างๆเนี่ยครับความเชื่อมั่นต่างๆหรือว่ารายได้ต่างๆที่จะเข้ามาในองค์กรของเขาก็จะแย่หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยมันทำให้วันนี้สิ่งที่มันเกิดผลกระทบเนี่ย ผมว่าข้อเสียมันก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่จะมีเฉพาะข้อเสียอย่างเดียวเนาะ ข้อดีมันก็มีคนในช่วงวิกฤตต่างๆเนี่ยมันก็มีคนหลายๆคนเนี่ยสามารถมองเห็นโอกาสเหมือนกันครับ ผมมองอย่างนี้ครับวันนี้เวลาที่ supply ของโลกขนาดใหญ่เนี่ยที่มาจากจีนเนี่ยหายไป แน่นอนแหละ demand หลายๆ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 อย่างหลายๆคนบนโลกนี้ประมาณ 80% เนี่ยมันยังมีการ demand ยังมีการกินมีการใช้มีการอยู่อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ 20% ที่เป็น supply ของโลกหายไป แต่คนอีก 80% ของโลกเขายังกินยังใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้อานิสงส์จากการที่คนจีนหายไปหรือคนจีนปิดประเทศเนี่ยสิ่งที่มันได้กลับมาแน่นอนก็คือคนที่มีธุรกิจจีนเป็นคู่แข่ง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆองค์กรที่มีการแข่งมีการบี้กับธุรกิจจีนอยู่ผมเชื่อมั่นว่าทุกวันนี้หลายๆที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้อานิสงส์ตรงนี้ผมเองมีลูกค้าหลายๆรายนะครับ ที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องการเมนต์ผลิตเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าต่างๆนะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ โรงงานทอผ้าต่างๆเนี่ย มียอดขายเข้ามากระหน่ำมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอจีนผลิตไม่ได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนบนโลกนี้ก็ยังต้องการการใช้วัตถุดิบที่เป็นผ้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโรงงานที่เป็นโรงงานทอผ้าในไทยหลายๆที่ครับได้รับอานิสงส์นะครับแต่แน่นอนแหละครับเขาเองก็จะต้องรีบวิ่งหาตัว raw mat ที่มาจากต่างประเทศซึ่งหลายๆคนเขาก็ไปเอามาจากอินเดียบ้างไปเอามาจากหลายต่างๆประเทศบ้างนะครับ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่ได้อานิสงส์แล้วก็ได้ผลกระทบที่มันเป็นบวกจากเรื่องนี้ก็คืออย่างเช่น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ป้องกันเนาะเช่นป้องกันโรคยารักษาโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น แมสต่างๆหรือว่าผ้าคลุมหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่วันนี้กลุ่มคนพวกนี้ก็ยังได้ประโยชน์หรือแม้กระทั่งเครื่องฟอกอากาศ หรือว่าอะไรก็ตามเจลล้างมือใช่ไหมครับคุณจะเห็นว่ามันมีอีกหลายธุรกิจนะครับที่มันเกี่ยวโยง เจลล้างมือเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนที่ผลิตเจลล้างมืออย่างเดียวนะไอคนที่ผลิตขวดแพคเกจจิ้งขวดปั๊มต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ผลลัพธ์ที่เป็นบวกอย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะยกเคสนี้ขึ้นมาเป็น case study เนาะเพราะว่าอะไรเวลาที่มีวิกฤตกระทบขึ้นมาไม่ว่าจะ อาจจะไม่ได้หมายถึงไวรัสโควิดอย่างเดียวเนาะแต่ว่าหลายๆครั้งมันมีวิกฤตกระทบขึ้นมาเนี่ยมันมองได้สองแง่มุมเหมือนกันมันมองได้ทั้งมุมที่เป็นลบมันมองได้ทั้งมุมที่เป็นบวกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้คนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ผู้ประกอบการรวมถึงทีมผู้นำกลับมาคิดแล้วก็กลับมามุมมองนะครับว่าเวลาที่มันเกิด Impact หรือว่าเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาหนึ่งอย่างเนี่ยเราจะมองหาโอกาสต่างๆเนี่ยเพื่อเข้าไปหาวิธีการในการทำ ประโยชน์จากวิกฤตตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมยกตัวอย่างหลายๆอย่างช่วงก่อนเนี่ยมันมี PM 2.5 หลายๆองค์กรหลายๆบริษัทเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการขายเครื่องกรองอากาศบ้างเครื่องฟอกอากาศบ้างต่างๆเนาะมีการล้างแอร์บ้างโอ้โหมันเยอะมากๆเลยนะครับก็ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมองสิ่งที่เรามองคือเราจะต้องเริ่มกลับมาเปลี่ยนมุมมองครับแต่มุมมองไม่ใช่ว่าเวลาเกิดวิกฤตขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า ก็มันควบคุมไม่ได้มัน control ไม่ได้แล้วฉันก็ไม่รู้ฉันจะทำยังไงก็ได้ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็บางหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทก็ยอมตายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ สิ่งที่พี่นันอยากจะมา sharing แล้วก็คือว่าแล้วเวลาที่มันเกิดวิกฤตขึ้นมาครับ เราควรจะต้องทำยังไงแล้วเวลาที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าง ขึ้นมาเนี่ยเราควรทำยังไงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่เป็นผู้ผลิตเสื้อผ้าการเมนต์หรือว่าคนที่อาจจะได้รับออเดอร์ ที่มาจากว่าจีนผลิตไม่ได้แล้วคุณได้รับออเดอร์เข้ามา สิ่งแรกก่อนนะครับสิ่งแรกก่อนนั่นคือลูกค้าใหม่แล้วคือโอกาสใหม่ๆที่คุณจะที่วันนี้ที่เขาเข้ามาติดต่อคุณวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะ sharing ทุกคนก็คือว่าเวลาที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆและลูกค้าใหม่ๆวันนี้คุณไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าส่งให้เขาอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมามุมมองคือเราจะทำยังไงเพื่อรักษาฐานที่เป็นลูกค้าใหม่อะครับวันนี้เขาอุตส่าห์เชื่อมั่นและเขาอุตส่าห์ที่วิ่งเข้ามาหาคุณเองแล้ว จากวิกฤตตรงนี้เนาะสิ่งที่คุณจะต้องทำคือหลังจากวิกฤตโควิด -19 เนี่ย มันหายไปแล้ว คุณเองอาจจะต้อง หาวิธีการในการที่จะทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้เขายังไม่ไปไหนแล้วก็ยังอยู่กับคุณต่อเนื่องอยู่ นั่นคือเรื่องแรกที่ในมุมมองผมคือ เราเองอาจจะต้องเริ่มกลับมาสร้าง process หรืออาจจะไปต้องเริ่มสร้าง connection หรือสร้างกระบวนการหรือความสัมพันธ์อะไรต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นการโน้มน้าวการพูดคุยกับเขาเพื่อที่ทำให้ตัวเขาเองกระจายความเสี่ยงต่างๆออกไปแล้วก็กลับมาใช้เรานั่นคือเรื่องแรกเนาะที่เราเองอาจจะต้องเริ่มทำงานต่อเนื่องตรงนี้ เรื่องที่2ครับ วันนี้ เวลาที่เราเอาไข่ ทั้งหมดเนี่ย ใส่ในตะกร้าใบเดียว สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงมันมีผลกระทบแน่ๆล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ นี่เป็นแค่1 case study นะครับที่มันกำลังเกิดขึ้นในบ้านเรา สิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าวันนี้ถ้าใครเองมีลูกค้าอยู่กลุ่มเดียวถ้าใครเองมีลูกค้าที่ไม่มีความหลากหลายสิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาทำก็คือว่าวันนี้การกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเนาะ วันนี้ถ้าวันนี้ คุณสังเกตไหมครับว่า ถ้าวันนี้คุณมีลูกค้าจากจีน เวลาจีนหายไปคุณก็จะคิดถึงเขามากๆครับ หรือว่าคนบางคนมีลูกค้าจากยุโรปถ้าวันนี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วยุโรปล่มสลายขึ้นมานั่นคือรายได้ขององค์กรหรือรายได้ของบริษัทของคุณก็จะหายไปเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ เราเองอาจจะต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์เริ่มกระจายความเสี่ยงออกไปให้ได้ในหลายๆกลุ่มนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นลูกค้าอย่างเดียวเนาะ raw material ต่างๆวัตถุดิบต่างๆคุณต้องหา second source คุณต้องหา สิ่งที่ กลับมาว่าวันนี้เป็น backup plan นะครับว่าวันนี้ถ้า material ที่มาจากที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้มันหายไปอะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเองเกาหลีเองหรือว่าจากยุโรปเองเนี่ยคุณต้องเริ่มหา backup plan เพราะวันนี้ถ้าเขาตายไปแต่คุณยังต้องใช้ชีวิตอยู่คุณยังต้องเดินต่อไปอะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่านั่นคือเรื่องที่2ที่ผมอยากจะเล่าให้พวกเราทุกคนฟังว่าวันนี้คุณเองมีการบริหารแล้วมีวิธีการในการกระจายความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน นะครับนั่นคือเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่3นะครับ หากใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้มีลูกค้าใหม่เข้ามาแล้วก็คือกระจายความเสี่ยงฉันก็กระจายไม่ทันแล้ววันนี้แน่นอนผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนส่งผลกระทบยอดขายตกยอดขาย drop ผมอยากจะให้ใช้เวลาในช่วงนี้ครับในช่วง sunset ช่วงนี้ช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับในการที่เข้าไปเก็บกวาดบ้านเรา เก็บกวาดบ้านเราไปจัดระเบียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำงานเอกสารเคลียร์สต็อก เพราะว่าหลายๆคนเวลาขายดีก็จะชอบบอกว่าโอ้โหพี่นันสต็อกไม่ได้เคลียร์ไอ้นู่นโปรเจกต์นู่นไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้ไม่ได้ทำ ผมมองว่าถ้าวันนี้ยอดมันน้อยแล้วเราไม่สามารถจะทำอะไรได้มันจำเป็นต้องรออีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านะครับสิ่งที่ทุกคนอาจจะต้องเริ่มกลับไปทำครับเริ่มกลับไปเคลียร์สิ่งที่จะต้องทำแล้วเราไม่ได้เคยทำเลยครับผมอยากให้วันนี้คนที่เป็นเจ้าของและทีมผู้นำครับ call meeting กับทีมนะครับแล้วก็เรียกประชุมร่วมกันว่าวันนี้ เรามีโปรเจกต์หรือว่ามีงานอะไรที่มันค้างไว้2ปี3ปีมันมีสิ่งอะไรที่เราจำเป็นจะต้องเก็บกวาดรีบๆเก็บกวาดซะครับเพราะว่าวันหนึ่งที่พระอาทิตย์กลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันนั้นคุณเองจะได้เดินหน้าต่อได้เลย มันจะได้ไม่ต้อง stuck หรือว่าไม่ต้องเสียหายหรือว่าไม่ต้องหยุดชะงักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรื่องที่4นะครับเรื่องที่4แน่นอนนะครับวันนี้ เราประเมินไม่ได้แล้วเราวิเคราะห์ไม่ได้เลยว่าวันนี้วิกฤตเกี่ยวกับเรื่องไวรัสรอบนี้เนี่ยมันจะอยู่ไปอีกยาวนานขนาดไหนสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้อง survival แล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ยาวที่สุดเท่าที่เราจะยาวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการลดค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะไม่ว่าคนที่ทำธุรกิจก็อาจจะต้องเริ่มกลับไปมองหาอะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้อง invest ในช่วงนี้ อาจจะต้องชะลอนิดหนึ่งนะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับคนที่เป็นทีมหัวหน้าต่างๆในมุมของผมนะครับก็คืออยากจะให้ใช้เวลาในช่วงนี้ในการลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรที่มันไม่จำเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องฟุ้งเฟ้อนะครับผมอยากจะให้ลดไว้เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า หลังจากนี้เนี่ยมันจะมีมาตรการอะไรจากองค์กรหรือจากบริษัท บางองค์กรเนาะอาจจะให้ลดเงินเดือนลงประมาณ 10 หรือ 20% เพื่อ survival ก็ได้หรือบางองค์กรอาจจะเริ่มให้หยุดเพิ่มขึ้น work at home แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลงนี้ออกมานั่นมันคือทำให้เวลาที่รายรับเราลดลงเนี่ยค่าใช้จ่ายเราก็จำเป็นจะต้องลดลงด้วยเราไม่ควรจะใช้จ่ายเกินตัวนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ ผมมองว่าในช่วงเวลาอย่างนี้ครับการดูแลลูกค้าการ support ลูกค้า เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ วันนี้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรสิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือเข้าไปพบลูกค้าครับ connect กับลูกค้าครับ connect กับเขาไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นลูกค้าเก่าหรือวันนี้เราออกไปหากลุ่มใหม่ๆไปดูกลุ่มใหม่ๆว่าวันนี้เราจะหากลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มใหม่ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ CSR หรือการดูแลลูกค้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในช่วงอย่างนี้นะครับมันมีอะไรที่เราจะสามารถที่จะ support เขาได้ไหมมันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลเขาได้ไหมครับ นั่นคือสิ่งทั้งหมดทั้งปวงนะครับทั้ง5ขั้นตอนนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังในช่วงที่เราเกิดวิกฤตไวรัสโควิด -19 นี้นะครับผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เวลาที่เกิดวิกฤต pop up ขึ้นมาเนี่ยครับแน่นอนเราไม่สามารถที่จะไป control วิกฤตได้แต่เราสามารถบริหาร risk หรือบริหารความเสี่ยงต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้ผลกระทบทางด้านบวกหรือผลกระทบทางด้านลบนะครับสิ่งที่เราต้องเริ่มกลับมานะครับ ผมแนะนำประมาณ5อย่างด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือถ้าใครได้รับอานิสงส์จากการที่ได้ลูกค้ามาใหม่นะครับพยายามหาวิธีการหรือกลยุทธ์ในการรักษาฐานลูกค้าใหม่ที่เข้ามานะครับเรื่องที่2เนี่ยครับเอาอาจเองอาจจะต้องเริ่มกระจายความเสี่ยงต่างๆนะครับกระจายความเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็น raw material หรือว่าเรื่องลูกค้าต่างๆนะครับเรื่องที่3ครับเก็บกวาดบ้านนะครับเก็บกวาดบ้านเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นจะต้องทำแล้วยังไม่ได้เคยทำนะครับ เรื่องที่4นะครับลดค่าใช้จ่ายรัดเข็มขัดกันนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับ ทำการดูแลลูกค้าหรือ CSR ลูกค้านะครับดูแลให้เขาให้ดีนะครับเพราะว่าวันที่เศรษฐกิจกลับมาดีเนี่ยเขาจะได้อยู่กับเราตลอดไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะ sharing และแบ่งปันเนาะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการฝ่าวิกฤตในทุกๆวิกฤตที่จะเข้ามานะครับแล้วก็สามารถติดตาม ผมได้จากเพจ Business Breakthrough นะครับแล้วก็สามารถติดตามทางพอดแคสต์ SoundCloud ได้นะครับจาก Business Breakthrough by อนันต์ณัฐรังสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.